โตโน่ขอพักงานในวงการ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วสำหรับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงของโตโน่ ภาคิน คำวิลัยศักดิ์ที่แม้จะมีกระแสดราม่าตามมาอย่างหนัก แต่เจ้าตัวก็ไม่หวั่น เดินหน้าลุยทำกิจกรรมต่อไปด้วยความตั้งใจ ฝึกซ้อมว่ายน้ำเพื่อให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดี โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของโตโน่ ภาคิน เจ้าตัวก็ได้เผยว่า ตอนนี้ยอดบริจาคเพื่อช่วยเหลือในการซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ เพิ่มขึ้นเป็น 2.27 ล้านบาทแล้ว นครพนม ท่าแขก อีก 12 วันทุกคนครับ นี่คือรายชื่ออัปเดตเครื่องมือทั้งหมดที่จำเป็นของทั้งสองโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ยอดที่ทุกคนช่วยกันทะลุไปที่ 2,272,743 บาทแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะบริจาคกันคนละกี่บาท มันก็งดงามมากๆเลยนะครับ 5 บาท 10 บาทของทุกคน รวมกันมันก็ยิ่งใหญ่ได้ ขอบคุณทุกๆพลังที่ช่วยกันลงมือทำ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะช่วยพี่หมอพี่พยาบาลกันได้กี่เครื่อง โดยเจ้าตัวได้โพสต์แคปชั่นลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่า คืนนี้จะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ เพราะเวลาเหลือน้อยมากแล้ว คืนนี้คงจะใส่กันเต็มที่เช่นเคย และวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญมากอีกวันหนึ่ง คือการทดสอบร่างกายในอุโมงค์น้ำ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทดสอบผ่านไหม พรุ่งนี้จะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ เหลืออีกเพียง 11 วันแล้วนะ ที่เราจะได้เจอกัน นครพนม ท่าแขก ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ และล่าสุดหนุ่มโตโน่ได้อัปเดตล่าสุดว่า ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย เมื่อคืนคอนเสิร์ตเสร็จดึกครับ ถึงบ้านประมาณตี 2 หลับประมาณตี 3 แต่หลับสนิทเลย ขอบคุณทิปจากทุกคนด้วยนะครับ ได้มาเยอะเลย พรุ่งนี้จะนำไปฝากนะครับ ส่วนวันนี้ผมกำลังเดินทางไปทดสอบความฟิตในอุโมงค์น้ำ และทดสอบอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบนะครับ คงเป็นวันที่หนักมาก แต่เพราะทุกคนช่วยกัน ผมมีกำลังใจครับ ขอบคุณแทนคุณหมอ คุณพยาบาลทุกคนจากทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ